สวัสดีครับวันนี้พบกับ DPN 1997 อีกเช่นเคยนะ วันนี้อยู่ในเกม roblox ใน map Grow a Garden นะครับ แล้วก็เป็นกิจกรรม fairy ใหม่นะครับ เพื่อไม่เสียเวลาไปชมกันเลย กิจกรรมใหม่นะครับ ให้นำผลไม้ที่ติด Glimmering นะครับ ส่งในบ่อนะครับ ตามที่มันระบุเอาไว้เลยนะครับ อันนี้ของผมเป็นขั้น3แล้วขั้นสุดท้ายแล้วนะไม่ใช่ขั้น3ขั้นสุดท้ายจะใช้ประมาณ3ชิ้นนะครับ ตามลำดับไปนะครับ วิธีได้ผลไม้ที่ติดสถานะนะครับ 1. ปืนที่มอบสถานะให้กับ ผลไม้นะครับ หรือว่าได้จาก การส่ง quest นะครับ แล้วก็โซนที่2นะครับ ต้องรอทุก1ชั่วโมงนะครับ จะมี สถานะหรือว่า สภาพอากาศ Glimmering นะครับ จะมีตัวพิกซี่นะครับ ไปหาต้นไม้แล้วก็มอบสถานะ Glimmering ให้นะครับ เพิ่มเติมการหาสถานะ Glimmering นะครับ ให้หาพิกซี่ตามแบบนะครับ จะสุ่มเกินนะครับ เมื่อเราไปคลิกหรือว่ากด E นะครับ มันจะบินไปหาผลไม้แล้วก็มอบสถานะให้นะครับ เมื่อเกิดสภาพอากาศ Glimmering นะครับ เปลี่ยนตัวพิกซี่นะครับ จากการให้สถานะเป็นให้แต้มนะครับ สามารถนำแต้มไปแลกตรงที่ fairy ได้ครับ fairy จะให้ เพิ่มจำนวน การเกิดของ พิกซี่นะครับ หรือว่าเพิ่มเวลาในการเกิดสถานะ ของ Glimmering นะครับ ปืนที่มอบสถานะให้ผลไม้แล้วก็ทำให้ผลไม้แพงขึ้น หรือว่าจะใช้ในการส่ง quest ให้เลือกผลไม้ที่เราต้องการส่งนะครับ Gem นะครับ สามารถมอบสถานะ Glimmering ให้กับ สัตว์เลี้ยงตัวใดตัวหนึ่งนะครับ และสามารถให้สัตว์เลี้ยงมอบสถานะ Glimmering ให้กับผลไม้อีกทีหนึ่งครับ แพ็กสุ่มผลไม้ใน อีเวนต์นี้นะครับ rate ก็ตามภาพเลยนะครับ ทิ้งท้ายนะครับ จะมีเครื่องดูดฝุ่นสามารถดูด สถานะกิมมาลิงนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราไม่ได้ล็อกเลยนะครับ แล้วก็นำไป ส่งเพื่อได้แต้มแล้วก็ผ่าน กิจกรรม ขั้นนั้นๆนะครับ ถามว่าคุ้มไหมไม่คุ้มนะครับ หาเป็นผลไม้แต่ละชิ้นยังดีกว่านะครับ เพราะชิ้นหนึ่งก็ได้แต้มหนึ่งหรือว่า 2-3 แต้มหรือว่า10 แต้มนะครับ กว่าจะครบเพราะมันใช้เป็นร้อย 800ก็มีนะ ใช้เยอะด้วยไม่คุ้มเลย หรือว่าจะใช้ Robux ในการรีก็ได้นะครับสำหรับ quest ยากๆ